ลงทุนอสังหาแบบซื้อมาแล้วก็ขายไป มือโปรก็ทำกันแบบนี้ครับ หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าโครงสร้างของการลงทุนอสังหา แบบซื้อมาแล้วก็ขายไป คือการสร้างส่วนต่างจากตอนที่ซื้อและก็ตอนที่ขาย อันนั้นน่ะ beginning มาก เป็นแค่โครงสร้างหลัก แต่วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับรายละเอียดปลีกย่อย ลงไปลึกๆ ตั้งแต่ซื้อหลังจากที่ซื้อแล้วก็ขายออกไป ให้ได้กำไร step แรกก่อนที่คุณจะเริ่มซื้ออสังหาทุกชิ้น คุณจะต้องเล็งเห็นถึงราคาว่าคุณจะขายด้วยราคาที่เท่าไหร่ อันนี้คุณต้องมองให้ออกความเป็นไปได้ของตลาด คุณจะต้องมีการวิเคราะห์ตรงนี้ออกมาให้ชัดเจนก่อนที่คุณจะซื้อ ข้อที่ 2 คุณจะขายอสังหาริมทรัพย์ ตามราคาข้อที่1เนี่ยได้เมื่อไหร่ ถ้ามัน take time ใช้เวลานานมาก มันไม่ดีเลย ได้ผลกำไรต่ำเป็นอัตราส่วนกำไรต่อปีนั้นน้อยมากๆ อาจจะไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกอสังหาริมทรัพย์ที่สามารถที่จะปล่อยได้เร็ว ยิ่งเร็วที่สุดยิ่งดี ข้อ 3 ครับ คุณจะต้องรู้ว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์เข้ามาเนี่ยคุณจะได้ผลตอบแทนเป็นกำไรร้อยละเท่าไหร่ต่อปีคำนวณยังไงครับคำนวณง่ายมากก็คือราคาที่คุณคิดว่าคุณจะขายกับระยะเวลาที่คุณนั้นได้กำหนดเอาไว้นะครับ เพียงเท่านี้คุณจะสามารถที่จะสำรวจได้ว่าการลงทุนของคุณนั้นได้ return เป็นกำไรร้อยละเท่าไหร่ต่อปี ข้อ4นะครับคุณต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่จะมาซื้อต่อจากคุณนั้นเป็นใครอยู่ที่ไหนเข้าถึงยังไง หรือจะขายผ่านเอเจนซี่โฆษณาแบบไหนดูแลเขายังไง อันเนี้ยคุณต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มที่จะซื้อข้อ 5 เมื่อได้เวลาของการขายทุกอย่างสมการข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ลงตัว Perfect ต้องขายครับ มีอยู่เรื่องเดียวที่คุณไม่ขาย คือทรัพย์สินตัวนั้นมีโอกาสที่จะปรับขึ้นราคาเติบโตมากกว่าที่คุณวางแผนเอาไว้ หรือมากกว่าการขายและเอาไปซื้อที่ใหม่ เช่น การตัดถนน มีรถไฟฟ้า มีมอเตอร์เวย์ มีห้างจะมาสร้าง แบบนี้สมควรที่จะถือต่อ แต่ถ้าไม่มีต้องรีบตัดขาย แต่อีก 2 ข้อเนี้ยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์เข้ามาเพื่อที่จะขายแบบเก็งกำไรเนี่ยเอาไปทำเป็นเครดิต ใช้เครดิตจากมันครับ เราอาจจะเอาไปใช้ในลักษณะของการกู้ขึ้นมาเพื่อจะสร้างสภาพคล่องไปใช้ลงทุนในอสังหาตัวอื่น หรือเอาไปประกอบธุรกิจไปประกอบโรงงานไปประกอบนู่นนี่นั่น รวมถึงการเอาไปใช้ในลักษณะของการค้ำประกันต่างๆ อย่างผมทำก่อสร้าง ผมก็ต้องเอาหลักทรัพย์ไปค้ำเพื่อที่จะเอามูลค่าเป็นหนังสือจากธนาคารมาค้ำประกันงานก่อสร้าง ข้อที่ 7 ครับ ในระหว่างทางเนี่ยถ้าเกิดคุณสามารถที่จะให้ตัวอสังหาริมทรัพย์ที่คุณซื้อมาขายเนี่ยสามารถสร้างผลผลิตทางการเงินเพิ่มเติมได้ คุณก็สมควรที่จะต้องทำครับ เช่น การปล่อยให้เช่า ถ้าเกิดเป็นที่เปล่าปล่อยให้เช่ามาได้กำไรน้อย คุณเลือกที่จะทำการเกษตรที่เป็นพืชระยะสั้นที่มันจะสร้างรายได้ในส่วนตรงนี้งอกเงยขึ้นมา ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ การออกแบบ การก่อสร้าง การตลาด การขาย อสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทที่คุณเอาไปใช้ทำกำไรต่อ ติดต่อสอบถามผมและทีมงานเข้ามาได้นะครับ เราจะทยอยทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆท่านอยู่เสมอ วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ